ก็ตัวแยมลองกองเนี่ยค่ะ อันนึงก็คือตัวเมื่อเมื่อเราคั้นน้ำลองกองออกมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อน้ำเนี่ยเราเอาไปใช้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยยังมีส่วนเนื้อต่างๆที่มันเหลืออยู่นะคะ ก็เราก็เอามาแปรรูปได้นะคะ ก็พยายามแปรรูปเป็นต่างๆคือทั้ง เป็นทั้งเยลลี่นะคะ แล้วก็เป็นทั้งแยมนะคะ ก็เราก็มีสูตรไว้ไว้ให้ท่านให้พวกท่านนะคะใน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 การทำแล้วก็มีการวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันว่าในหนึ่งขวดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ นะคะก็ที่เราวิเคราะห์มาก็ดูว่าเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะมีทั้งด้านวิตามิน บี วิตามิน ซี มีฟอสฟอรัส แล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะคะในตัวของแยมลองกอง ซึ่งเป็นผลไม้จากเมืองไทยนะคะ ก็ อาจจะเป็นจุดขายอย่างหนึ่งว่าเออเราเคยเห็นแยมสตรอเบอรี่แยมส้มอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาลองทานแยมลองกองดูนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ตั้งมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ มีทั้งน้ำลองมีทั้งเยลลี่ มีแยม แล้วก็มีลองกองลอยแก้ว แล้วก็รวมถึงลองกองที่แช่อิ่มอบแห้งด้วยนะคะ เทคโนโลยีการแช่อิ่มอบแห้งของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ว่าเราจะพยายามให้ ไม่ไม่เอาน้ำออกจากตัวผลไม้มากนะคะผลเออผลไม้ที่ได้ออกมาเป็นแช่อิ่มอบแห้งเนี่ยจะไม่จะไม่มีเนื้อที่แบบว่าแห้งเกินจนเกินไปนะคะรสสัมผัสเนี่ยจะคล้ายๆผลไม้สด มากที่สุดนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะคะ ทั้งเช่นลองกองเนี่ยอาจจะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าไม่ไม่ใช่น้ำตาลแห้ง อาจจะเป็นเป็นยังเป็นน้ำตาลอ่อนอยู่นะคะ ก็ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ที่บอกว่าเครื่องนะคะที่เราที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยท่านได้รับสูตรไปเนี่ยแต่บางที process กระบวนการผลิตเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะคะเราก็พยายามต่อยอดคิดตัวเครื่องมาแต่เครื่องนี้ขายต่างหากนะคะไม่ได้ขายพร้อมราคานี้นะคะ <laughs> ก็จะมีเครื่องต่างๆที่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 มาช่วยท่านด้วยนะคะทั้งมีทั้งด้านเครื่องจักรนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องปลิดขั้วก็คือก็ช่วยลดลดระยะเวลาในการที่เอาแรงงานคนมาปลิดขั้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นเครื่องคั้นน้ำลองกองที่ที่เราที่ที่เราคั้นน้ำใส่เนื้อลองใส่ ลองกองไปทั้งเม็ดนี้นะคะใส่ลงไปแล้วเขาก็จะคั้นออกมาเป็นเป็นน้ำใสๆนะคะแล้วก็จะมีตัวทางด้านเนื้อค่ะติดอยู่ข้างบนเนี้ยค่ะที่เราเอาทางด้านเนื้อเนี่ยไปทำแยมไปทำเยลลี่นะคะแล้วตัวน้ำตัวน้ำของลองกองเนี่ยเราก็เอาไปทำต่อไปปรุงไปปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นน้ำนะคะตัวนี้ก็เครื่องจักรตัวนี้เนี่ยก็จะมีกำลังการผลิตที่สามลิตรสามร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะคะสามารถคั้นตัวผลไม้เนื้ออ่อนได้ทุกชนิดนะคะเช่นมังคุด นะคะตัวองุ่นอะไรพวกนี้นะคะก็คั้นได้นะคะเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ นะคะตัวแยมลองกองที่บอกค่ะก็เนี่ยค่ะจะมีลักษณะ เป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็มีเยลลี่ด้วยนะคะก็เราสกัดเอามาผสมพวกทางด้านใช้น้ำใช้น้ำตาลทรายคือเป็นลักษณะที่เป็นรสรสชาติเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัวเยลลี่เนี่ยก็จะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มนะคะ ทานง่ายนะคะ ก็ที่บอกค่ะว่าตัวนี้ค่ะ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือลองกอง แต่ที่จริงลองลองกองมันจะมีอยู่หลายชนิดนะคะ ก็จะมีทั้งลองกองทางด้านตัวเนี่ยค่ะน้ำลองกอง แยมเยลลี่ลองกอง ลองกองลอยแก้ว แล้วก็ลองกองแช่อบแห้งนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ